สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ baika ก็จะมาชวนคุย topic ที่เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนกำลังแบบต้องสนใจใส่ใจมากๆเลย ก็คือเรื่องของอาหารเสริมที่จะมาช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง ยิ่งในช่วงการกลับมาเปิดเมืองแบบนี้นะ ที่แบบเรากำลังจะต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ปกติแบบ new normal ใช่ไหม baika เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็มีคำถามเหมือนกับ baika เลยว่าเฮ้ยนอกจากการที่เราดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นใส่หน้ากากล้างมือหรือว่าทำ social distance อะไรอย่างนี้นะคะ หรือการที่เราแบบดูแลตัวเองจากข้างในไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือกินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ มันมีวิธีอื่นอีกไหมที่เราสามารถเสริมเกราะป้องกันให้กับร่างกายของเรา เพื่อนๆนะคะที่ติดตาม baika ในโซเชียลน่าจะรู้อยู่แล้วว่า baika เนี่ยแบบชอบมากเลยที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่างานวิจัยในเรื่องของอาหารเสริม หรือว่าอะไรก็ตามที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยป่วยยาก หรือเวลาป่วยก็ขอป่วยไม่มากแล้วกัน อย่างเรื่องของวิตามินซี วิตามินดี ซิงค์ หรือว่าแมกนีเซียมที่เคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เชื่อว่าลูกเพจที่น่ารักและใส่ใจสุขภาพของ baika เนี่ยก็น่าจะกินกันอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเนาะ วันนี้นะคะ baika ก็มีอาหารเสริมอีกตัวที่เหมาะสำหรับการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้แบบแข็งแรงนะคะ เป็นตัวนี้เลย ก็คือเบต้ากลูแคนจากยีสต์แบรนด์ที่แนะนำเป็นของ VitalKlares นะคะ ตัวนี้จะมีวิตามิน B2 แล้วก็ซิงค์เสริมเข้ามาด้วยค่ะ หลายคนนะคะน่าจะเคยได้ยินชื่อของเจ้าเบต้ากลูแคนผ่านหูมาบ้างแล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะเบต้ากลูแคนเนี่ยมีหลายชนิด ซึ่งก็จะต่างแหล่งที่มา แล้วก็แต่ละชนิดนะคะมีคุณสมบัติและโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันค่ะ ชนิดของเบต้ากลูแคนที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ จะอยู่ในพวกธัญพืช เช่นข้าวโอ๊ตหรือว่าข้าวสาลี โดยเบต้ากลูแคนชนิดนี้เป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำนะคะ มีสรรพคุณในการลดคอเลสเตอรอล วันนี้เบต้ากลูแคนที่เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ มีชื่อว่าเบต้า 1,3 D กลูแคน ตัวนี้เนี่ยสกัดจากผนังของเซลล์ยีสต์ที่มีชื่อว่า Saccharomyces cerevisiae ค่ะ ทำไมเราถึงมาเจาะลึกตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีประสิทธิภาพในการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันมากกว่าเบต้ากลูแคนชนิดอื่นๆถึง 80% ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาไปเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของเซลล์ในระบบ immune ทั้งแบบ humoral และ cell mediated ซึ่งก็คือเป็นการเสริมทั้งในระบบแอนติบอดีแล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ทาน C หรือว่า D อยู่แล้ว การทานเบต้ากลูแคนเนี่ยก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เบต้ากลูแคนทำงานยังไงนะคะ ข้อ 1 เขาไปจับกับ receptor ของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาแล้วก็ทำลายสิ่งแปลกปลอมในร่างกายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาจะเข้าไปกระตุ้น macrophage ให้แบบตื่นตัว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง ข้อ 2 ค่ะ เบต้ากลูแคนนะคะ เขาจะไปกระตุ้น natural killer cells และ T cells ให้ออกมาทำงานค่ะ มีการทดสอบนะคะ โดยให้เด็กที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจเรื้อรังเนี่ย ทานเบต้ากลูแคนนะคะ 100 มิลลิกรัม ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 30 วัน ผลที่ได้คือพบว่าระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ IgA เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 183% เลยทีเดียวค่ะ ลดการอักเสบที่ทางเดินหายใจลง 20% ลดการติดเชื้อลง 50% ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีผลการวิจัยว่าการรับประทานเบต้ากลูแคนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 4 เดือน ปริมาณ 900 มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถลดอาการหวัดได้ถึง 25% เลยค่ะ แนะนำ Product ค่ะ นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจเบต้ากลูแคนของ VitalKlares ก็สามารถนะคะคลิกที่ข้อมูลที่เบคาใส่ไว้ในลิงก์แล้วก็ description ใน caption ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนคือถือว่าครบครันมากๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ zinc แล้วก็วิตามิน D2 ด้วย ตัวนี้นะคะเขาเป็นเบต้ากลูแคนบริสุทธิ์สูงถึง 85% ที่สำคัญเนี่ยเขาผ่านขบวนการที่เรียกว่า Unique Fermentation ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเลย เพื่อให้ได้ 1,3 เบต้ากลูแคนค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีน้ำหนักโมเลกุลที่น้อยมากทำให้ดูดซึมได้ง่ายแล้วก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่นำเสนอก็จบแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมกลับบ้านไปแบบว่าดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนเราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันแบบ strong เนาะวันนี้พี่คะก็ต้องไปก่อนนะคะ Eat well stay fit enjoy life ค่ะ บ๊ายบาย.